ครับพี่น้องปลาตอง สวยเลยครับผม เก็บครับผม อืม ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุกโอ้โหเบาเบา สวยเลยครับ โอ้ โอ้ย สวิง อ่า เรียบร้อยครับเบิ่งปลาอหย่างครับโอ้ตัวงามอยู่เด้อครับ ตองครับผม ตองครับพี่น้องปลาตอง อืม อ่ามาแล้วครับผม
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทุกท่านนะครับเด้อ ที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านที่ทำงานนะครับเนาะ นี่ผมสิพาพี่น้องทุกท่านออกมาหาแต่อยู่นักกินครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดในมื้อแลงนำกันครับผม หาปลากันครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดเผือกครับมื้อนี้ เบ็ดเผือกเบ็ดราวนะครับพี่น้องเนาะ ทางบ้านผมเพิ่นเอิ้นเบ็ดเผือกครับผม ทางอื่นทางไทยเพิ่นเอิ้นเบ็ดราว มาลองเบิ่งครับพี่น้องบ่ทันได้เคยใส่เที่ยครับผมปีนี้ จักสิเป็นจั่งใดนะครับเด้อสิหมานบ่บุ บ่หมานก็ถือว่ามาเล่นทุ่งเอาบรรยากาศนำกันนะครับพี่น้องเนาะ หมายก็เป็นหมายน้ำท่วมทางหลังเฮานี่แหละครับ จักสิเป็นจั่งใด เหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนเด้อครับพี่น้อง ได้มาบ่หลายดอกครับผม ไส้เดือนใหญ่ได้มาจักสี่สิบห้าสิบโตครับ แล้วก็ได้ไส้เดือนน้อยปนมานำอยู่จัก ห้าสิบนี่แหละครับผม ไส้เดือนน้อยก็เป็นเหยื่อทักแท้ครับไส้เดือนแดงเนาะ ไส้เดือนบ้านครับผม ผมอยู่ข้างบ้านนะครับ เหยื่อไส้เดือนบ่มีครับพี่น้องหายากยากครับผมทางบ้าน หลายครั้งเป็นเหยื่อ เอาเหยื่อปูไปใส่อยู่นี่ก็เริ่มบ่กินแล้วครับพี่น้อง เหยื่อมันหลายน้ำมันท่วมนะครับเนาะ ปลาก็บ่อึดเหยื่อกินครับผม เราก็ต้องเปลี่ยนหาแนวใหม่ๆครับพี่น้องหาเหยื่อใหม่มาลองเบิ่ง อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงครับพี่น้องเด้อ เสียงลมเสียง รถรบกวนนะครับผมเป็นไม้ข้างทางนะครับเนาะ ขออภัยพี่น้องด้วยครับเด้อ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นห้องนี้ครับ ผมมายัดใส่ได้ ใส่ในหลอดครับพี่น้อง ในหลอดลังหก มาลองดูครับอันนี้หมาจะได้เปิดดูพี่น้องเนาะ ปลาคอ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปตัดใหม่ก่อนครับผมเป็นหลักก่อนนะครับเนาะ ลงไปใส่ข้างล่างนะครับผมไปครับ เดี๋ยวยาวเลยครับพี่น้อง ผมเบิ่งแล้ว น้ำมันลึกแล้วครับ ปักหลักก่อนครับผม ส่วนเชือกผมจะใช้เป็นเชือกเขียวนะครับพี่น้องเด้อ เชือกขาวเบ็ดนะครับเนาะ ไปครับ นี่แหละครับพี่น้องสำหรับเหยื่อห้องมื้อนี้ครับผม เหยื่อไส้เดือนนะครับเด้อ บ่หลายดอกครับพี่น้องนี่ครับ เบ็ดผมก็นี่ครับ ไปครับพี่น้องบัดนี้ เสียบเหยื่อเลยครับผม ผมอาจจะบ่ได้ถือกล้องลงไปให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับผม นี่ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับพี่น้องเนาะ เกี่ยวเลยครับผมเกี่ยวลงมา หัวเลย หนึ่ง สอง ส่ำนี้แหละครับผม ให้โผล่หัวจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ ไปครับ ไปเสียบเบ็ดกันครับบัดนี้ ผมจะปล่อยดาวจั่งซี้เลยเด้อครับพี่น้องข้ามคืนเนาะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับผม สายเข้าเบ็ดผมไปฮอดพูนนะครับพี่น้องสองล็อกครับผม บ่ใส่หลายครับมื้อนี้ นี่แหละครับวิธีการของผมกะ ผมจะมัดเป็นหูกระต่ายครับพี่น้อง ยามแก้มันจั่งแก้ง่ายเนาะครับเนาะ เหยื่อผมกะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมสิขอไล่เสียบเหยื่อไปเรื่อยๆก่อนครับบัดนี้ สิมืดสิค่ำบ่เห็นหุ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจังมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้านะครับพี่น้องเด้อ ตอนยามทีเดียวครับผมไปครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อครับผม ผมพาพี่น้องทุกท่านออกมาเลาะยามเบ็ดเผือกครับผม เบ็ดราวเราใส่ไว้หมู่บ้านนะครับพี่น้องเนาะ จักเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง ก็นานี่แหละครับผม ด้านหน้านี่ครับ เงียบครับผม บ่มี ได้เห็นแบบว่าดึงเข้าเบ็ดสียุบๆบ่มีเลยครับพี่น้องเงียบกริบครับ จักสิหมานบ่หมานนะครับพี่น้อง จั่งไปเบิ่งนำกันครับผมไปลุ้นนำกัน ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นท่งเล่นนากันครับผม พอได้กับข้าวกับน้ำบ่ครับพี่น้อง มีเสียงรถรบกวนจักหน่อยนะครับเป็นไม้ข้างทางครับผม ไปเบิ่งเบ็ดนำกันครับบัดนี้ ไปครับพี่น้องครับผม ไปเบิ่งนำกันครับ เอ๊ะมีเข้าเบ็ดจมน้ำอยู่เด้อครับพี่น้อง จั่งใดหมานบ่ พอได้อยู่ได้กินบ่น้อครับผม เข้าเบ็ดจมน้ำอยู่ครับ เบิ่งหลังแรกเหยื่อหล่อนเด้อครับพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนครับผม หลังต่อไปก่อน สองหล่อน ที่สามก็หล่อน หลังนี้ เป็นกดๆลงไปจั่งซี้ครับพี่น้อง โอ้ มีหยังครับผม กดเบ็ดลงไปจมน้ำซื่อๆครับ โอ้ โอ้ เบ็ดขาดไปเลยครับพี่น้อง สิแม่นปลาไหลครับผมนี่ หมากเบ็ดขาดไปเลย โอ้ย เสียดาย เอา บ่เป็นหยัง เอา หลังข้างหน้านี่ถืกปลาแล้วครับพี่น้องเด้อ นั่นนั่นนั่นดึงยุบยุบอยู่ครับ โอ้ เอา ปลาอีหยังไปเบิ่งกันนะครับ อืม อืม จะร้อน โอ้ ปลาตองเนาะ นี่ก็หลุด โอ้ สิเป็นปลาไหลเหรอครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง กินเกี่ยวพันแบบนี้ อุ้ย เบาเบาอืม เอาละครับผม ตัวแรกครับพี่น้อง ปลาตองปลาตอง นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย นี่ครับ ตัวสวยๆ ไปเบิ่งนำกันต่อครับผม ปลาตัวแรกครับปลาหมานปลาหมาน นี่ นี่ เหยื่อไส้เดือนยังเหลืออยู่ครับผมเป็นไปได้จังได หลอนคือหลอนดี หมากเบ็ดผมดวงน้อยนะครับพี่น้องเนาะเบอร์สิบเอ็ดครับผม โอ้ตัวนี้มากินแล้วเกี่ยวพันอยู่นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม เออ พอหน่อยครับ โอ้ยตายซ้ำครับพี่น้อง ถ้าบ่ตายผมสิปล่อยเลยครับตัวซ้ำนี่ โอเคเดี๋ยวปลดก่อนครับพี่น้อง อาจจะเป็น กระตึกกระตักจักหน่อยครับผมบ่ค่อยชัดปานใด ผมถือกล้องมือเดียวนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับเนี่ย หลังนี้เกี่ยวลงไปพุ่นครับพี่น้องเทิงเข้าเบ็ดทั้ง จักสิอยู่บ่อยู่ โอ้ ขึ้น เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนครับผม อิหยังบ่บุ นี่ครับผม ปลาไหลแล้วครับพี่น้องไปครับผมเก็บก่อนบัด ครับผม ตองครับพี่น้องปลาตอง สวยๆเลยครับผม เก็บครับผม อืม นี่กับปลาตองนี่ครับผม ขอเก็บก่อนครับผม ปึ๊บ อืม เข็งไงครับพี่น้อง สวยครับผม เก็บครับพี่น้อง ทางหน้ามีอาการอีกครับผม เบิ่งกับปลาอีหยัง โอ้ ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุก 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 โอ้โห เบา เบา สวยเลยครับ โอ้ โอ้ย สวิง อ่า เรียบร้อยครับ โอ้ ตัวสวยอยู่ครับพี่น้อง ตัวสวยอยู่ ดิ้นเจ้าของจะว่าเป็นห้อยเบิด นี่ครับ ใส่สวยเลย เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับผม เหยื่อยังดีอยู่ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย <laughs> ไปลุ้นกันต่อครับ เหยื่อก็ยังอยู่ โอ้ เป็นไปได้จั่งใด ข้างหน้ามีอาการอีกแล้วครับพี่น้องเด้อ โอ้โห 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 ครับ ครับ มาแล้วครับพี่น้องครับผม เบิ่ง เบิ่งปลาอีหยังครับ โอ้ ตัวงามอยู่นะครับ ตองครับผม ตองครับพี่น้อง ปลาตอง อืม อ่ะ มาแล้วครับผม โอ้ ปลาตองมันจะใส่งามเลยครับ ครับพี่น้องครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สำหรับการยามเบ็ดของเราเช้านี้ครับ หมานอยู่ครับผม ถือว่าเป็นการลองครับผม มื้อนี้ ถือว่าได้ผลอยู่ เดี๋ยวผมสิไปหาขุดเหยื่อมาใส่อีกครับมื้อนี้ ขุดเหยื่อมาลองใหม่ครับมื้อนี้ เฮ็ดเข้าเบ็ดให้ยาวขึ้นครับพี่น้อง เข้าเบ็ดสั้นโพดครับ ปลาดุกมันกินนอนพื้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสูงหลายปลาดุกก็บ่ค่อยกินครับผม ต้องเหยื่อแตะพื้น ต้องเฮ็ดเข้าเบ็ดยาวจักเกือบวาครับ นี่ผมเฮ็ดเข้าเบ็ดบ่ยาวครับ ผมว่าแม่นน้ำสิบ่ลึกครับ อันนี้น้ำเพียงเอวครับพี่น้อง เข้าเบ็ดผมเฮ็ดมาแค่ หกสิบเจ็ดสิบเซนหนึ่งครับ เดี๋ยวแก้มือใหม่ครับมื้อแลงครับพี่น้อง ถือว่าได้หลายโตหลายแต้มเลยครับผม ส่วนหลายสิเป็นปลาตองนะครับพี่น้องเด้อ เด็กอันอยู่ครับ ใส่ ได้เส้นใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่า เพื่อปลาไหลกินน้ำครับ นี่ก็ขาดอยู่ครับหลังหนึ่งว่าครับก็เห็นอยู่ หมากเบ็ดขาดไปเลยครับสายขาด เป็นได้ในหลอดลังหกนึงเนาะครับพี่น้อง ส่วนหลายเอาปลาไหลบ่ใครอยู่หรอกครับได้ซ้ำนี่ หมากเบ็ดก็น้อย ได้น้อย อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งผลงานรวมครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้เฮา ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม สงสัยสิได้ลาบปลาตองแล้วครับมื้อนี้คิดว่า
นี่แหละครับพี่น้องครับผม สำหรับผลงานเช้านี้เฮาครับ ปลาตองมาสามแต้มปลาดุกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง กับปลาไหลมาแต้มหนึ่ง ปลาเข็งปลาข้อน้อย <laughs> ถือว่าได้การอยู่นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันใหม่ครับพี่น้องผมบ่ทันได้กู้นะครับ เฮ็ดมาดีๆก่อนครับบัดนี้ มาลองกันใหม่มื้อแลงครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ยังมาติดตามกันใหม่คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เก่าด้วยครับเด้อ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม